สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาทักทายทุกคนนะ แวะมาทักทายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เห็นว่ามันมีโคลาโบเรนเจอร์เข้ามานะครับ ก็แวะมาทักทายนะ ผมยังเล่นนี่เลย เครื่องเดิมผม เล่นมานานมากแล้วนะครับสำหรับ iPhone เครื่องนี้นะครับ ตั้งแต่ทำช่องยุคแรกๆเลยนะครับ อยู่มานานมากนะครับสำหรับอันนี้ iPhone 7 มั้งน่าจะ iPhone 7 จำรุ่นไม่ได้ละใช้มานานมากนะครับ แน่ไม่ได้เล่นนานนะฮะ นานๆทีแวะมานะครับ แล้วก็หากล้องที่อัดหน้าจอตัวเนี้ยหาเจอด้วยนะครับ ลองค้นดู วันนี้ไม่ได้โกนหนวด วันนี้ไม่ได้โกนหนวดต้องขออภัยด้วยนะ ดูอาจจะดูหน้าแก่ไปนิดนึงนะ อาจจะตกใจสำหรับน้องๆแบบเฮ้ยไม่ได้เจอหน้าพี่โรจน์นานโผล่มาอีกทีเฮ้ยทำไมแก่ขนาดนี้ <laughs> อายุเยอะแล้วนะครับ โอเคที่แวะเข้ามาวันนี้Gacha ก็แหมไม่มี ruby ให้เปิดเลยนะ อะไรดีล่ะ ขอเข้ามาดูหน่อยนะว่ามีการอัปเดตอะไรบ้างนะฮะ ขอเข้ามาดูก่อนนะฮะ มีโคลาโบโตเกียวรีเวนเจอร์เหมือนเพิ่งมาไหม เอามันจิโร่กลับมาอีกครั้งหนึ่งเหรอ เพิ่มอิสนะเข้ามาใหม่ เดี๋ยวผมเอาเสียงลงหน่อยนะครับ รู้สึกว่าเสียงมันดังเกินไป ตอนนี้ ID ผมนะ ก็มีตัวประมาณนี้นะครับ ยังมีเป็นแบบตัวแนวเก่าๆอยู่นะฮะ ตั้งแต่ที่ผมได้ตัวนี้ไปผมก็หายไปเลย ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับ ตั้งแต่ผมได้เจ้าฟิตมั้งใช่ไหมผู้เงียบงันนะครับ ที่ผมแปลงร่างเป็นระดับ Hyper Ranger แล้วก็ทำเป็น Max Level 240 นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ยังแปลงร่างไม่ได้ อ๋อ นี่ก่อนหน้านี้ผมทำเจ้าบาวล็อกเป็นเลเวล 9 ดาวเนาะ 9 ดาว ลืมๆเหมือนกันนะ บางทีก็ลืมๆ คือไปๆมาๆมันก็แหมบางทีก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ลืมๆไปนะฮะ ตอนนี้พอไม่ได้เล่นนานรู้สึกว่าผมมีภารกิจ comeback มานะครับ ไม่ได้เล่นมานานนะฮะ มีอะไรอีกอะห้องทดลองน่าจะยังเหมือนเดิมไหมเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยนะครับ ห้องทดลองลับโอ้ยังเหมือนเดิมครับ ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ PVP ก็น่าจะเหมือนเดิม relic ไปแล้ว stage พิเศษอ๋อ stage พิเศษมีแจกตัวนี้เนาะคีซากินะครับ เรามาดูว่ามีรถมีอมตะไหมมีรถอมตะไหม skill ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ น่าจะมิกุละมั้งดีสุดแล้วเนาะที่แจกมานะครับ ขอไปดู PVP หน่อยนะ ว่ามีอะไรอัปเดตหรือเปล่านะฮะ PVP มีด่านกบ อันนี้มีด่านกบมาอย่างนี้ยังคล้ายเดิมนะฮะ PVP ก็ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาใหม่ครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ กับ Konggang channel เฮ้ย ได้ ruby ด้วย อ้าว 60 ruby เปิดได้นะเนี่ย เดี๋ยวนะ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  ลองเปิดดูก่อน 60 ruby เปิดได้นะเนี่ย เดี๋ยวนะอาจจะทีเดียวแล้วรู้เรื่องเลยหรือเปล่า ยกเลิกสัก 10 ครั้งอ่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เฮ้ยเมื่อกี้บอกว่าจะยกเลิกแค่ 10 ครั้ง นี่ล่อไป 20ผมล่วงไปเยอะเหมือนกันเนี่ย เอ้า ไม่เกลือนะ ไม่เกลือ คิดว่านะ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยธาตุไม้ด้วย เอาสิ อ้าว มีธาตุนะครับ โอ้ย นึกว่ามันชิโร่ ธาตุไม้ด้วย นึกว่าใช่ นึกว่าใช่นะ ใช่ไหมผมแหมคิดว่าตัวนี้มันธาตุไม้เนาะเมื่อกี้ เอ้ย เอ้า มันจิโร่ธาตุน้ำเหรอ มันเป็นมันจิโร่ตัวใหม่เหรอ ผมคิดว่ามันจิโร่ธาตุไม้โอ๊ย แม่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นนานก็มั่วอย่างนี้แหละ โอเคนะครับ ก็แวะมาทักทายประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวคงมีคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ยังไงใครเข้ามาใหม่ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ กับ Konggang channel นะครับ ยังเล่น ถามว่าเล่นไหมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้ลบเกม Line Rangers ทิ้งนะ แต่อยากกลับมาทำช่อง Konggang อยู่นะครับ คลิปนี้แวะมาทักทายแล้วก็ test นะครับ กล้อง test ไมค์ที่แบบเก่ามากนะ อันนี้ก็เก่า อันนี้ก็เก่านะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ลาไปแล้วคลิปนี้สวัสดีครับ